สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกครับผม วันนี้เราก็มาถ่ายพยาธิพี่ป๋องนะนี่ ยาได้เมื่อวานมาเมื่อวานนะผม วันนี้ก็ได้กล้วยจาก พี่ตาลครับ พี่ตาลฝากให้ถุงทองก็เลยสวมโอกาส ให้ยาพี่ป๋องเลยนะครับผม นี่ก็ยาถ่ายพยาธิ อยู่ในกล้วยนะครับผม ก็จะให้พี่ป๋อง ตัวเดียว นี่ครับ สองหวี ประมาณ10-20 เมตรนะครับผม ส่วนนี้ก็ชองก็ทอง แบ่งกันทองเนี่ยนะทองทอง
ดูดูดู
ทองนี้
ดู
ทองเลยนะ ทองทอง
ดูดูไอ้ทอง <coughs> ต้องแยกตะกร้านะครับไหม ดูโอ้ ลุงป๋องเห็นแล้ว <laughs> มองแล้ว ทองโดนแย่งแล้วครับตอนนี้ นี่ดูดู ดูทองก็ไม่ยอมครับดู มือเล็กกว่าเขานะครับมือพี่ป๋องก็เต็มแล้วนะครับนู่น
ป๋องเพิ่งกลับมาจากเฮนะครับผม ก็ เอามาไว้กับเจ้าทองก่อน หลบฝนหลบแดดก่อนนะผม ส่วนคืนนี้ เจ้าทองคงต้องย้ายที่อยู่นะครับ ให้พี่ป๋องประจำการตรงนี้เพราะว่าพี่ป๋องจะเขียนหน้า แต่งหน้านะครับ เดี๋ยวไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวฝนตก หน้าที่เขียนไว้ละลายออกนะผม ก็จะไม่เข้ม จะไม่สวยนะผม
นี่ก็แป๊บเดียวนะ
พรุ่งนี้ก็จะไปแห่อยู่ บ้านพรหมเทพนะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะผม หมดแล้ว
แป๊บเดียวนะครับหมดแล้วนะครับนี่
ก็
ทองว่า
เราให้วันละถุงนะครับให้ถุงทองวันละถุง
ดูทอง
ให้เยอะให้เยอะเดี๋ยว สบายเกินไปนะเจ้าทอง
ไปแล้วไปแล้ว ดูดูดูเอากล้วยเหน็บงาไว้ครับดูดู ดูเดินนี้เลยเดินนี้เดินนี้ไปเลยไปแล้ว
โยโฮกับพาไปอม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้ทองไปแล้ว
เฮ้ยนี่เปิดน้ำหน่อย เปิดน้ำหน่อย
ไปแล้วไอ้ทอง ไปโยเขาอยู่ฝั่งนู้นนี่นะครับนู่น เมื่อกี้ก่อนจะถ่ายครับก็ไปเล่นโคลนครับนอนเล่นกิ้งตัวเล่นนะครับถุงทอง พอถ่ายคลิปปุ๊บก็หยุดเล่นนะครับ
ร้อนนะช่วงนี้ก็ หนีครับหนีน้ำ
นี่เดินไปเดินมาหลังพี่ป๋องครับนี่ พี่ป๋องก็ยืนนิ่งครับ ไอ้ทองไปทางโน้น ไปทางโน้นทำอะไร <coughs> ถูตัวเขาว่าไง นี่ดูดูดู ดูครับดูครับ เดินไปเดินมา ป๋องก็ยืนนิ่งให้ <laughs> ถุงทองเดินรอบครับดู นี่ ดู ใส่กินกล้วยหมดแล้วครับขอน้ำกินแล้วครับ ดูกันขอน้ำ
นอนนี่ทองนอนลงนี่ นอนลงทอง นอนลง นอนลง
ดู
นอน นอนลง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  นอนลง
ดู
นอน ยกสูง บนสูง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  ยกขึ้นสูงแล้วสูงยกขึ้นสูง สูง
บอกพี่บอกถุงทองพี่ปองทำนะครับนี่
มึน มันจะมาสปาวด้วยนี่ตะเปะคอยแห้งคอยโคสัน
ดูกินน้ำเยอะนะครับนี่
น้ำมันค่อนข้างร้อนนะครับก็ต้องเปิดทิ้งไว้ให้จนเย็นถึงจะให้กิน น้ำอุ่นนะเนี่ยตอนนี้
ไปแล้วไปแล้วมุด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 ไม่มุดไปแล้วไปแล้ว
แม่ผมอยู่ไหม
ดูดู
แต่จนลิง ก็ต้องฟ้องดีมาฟ้อง
ไปแล้วเดินไปเดินมานะครับถุงทอง เนาะ ผมก็เริ่มเล่นดินแล้ว เนาะเนาะไปฝั่งนู้นโอ้ หลบกล้องหรือว่าไงนี่ เห็นทอง โอ้ไปเล่นดินฝั่งนู้น เล่นดินฝั่งนู้นไม่มาฝั่งนี้เลยนะครับหลบกล้องแล้วถุงทอง นั่นนั่นพอมาอยู่ฝั่งนี้ก็ไปฝั่งนู้นครับถุงทอง เล่นโคลนแล้วครับเล่นโคลนแล้วเล่นโคลนแล้ว ทั้งสองหนุ่มเลยทั้งหล่อเล็กหล่อใหญ่นะครับนี่ ถุงทอง แล้วนู้นไปถูแล้วไปถูตัวเขาฝั่งนู้นแล้วนู้น ดูกล้องอยู่ฝั่งนี้ไม่ดูไม่มานะครับนี่ ดูดู ดูไม่ ดูดู ดูดูดูโอ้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  โอ้พี่ปองว่าเหมือนเป็นต้นไม้ให้ถุงทองถูเล่นนะดูดูดู ดูเอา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 เต็มที่เลยทองเอา ทองว่าขอหน่อยนะ นานๆจะอย่างนานๆจะได้ถูทีนะครับนี่นี่ นี่ นี่ นี่ดูดูดูไปทำอะไรตูดก็ อ๋ออ๋อนี่ กลิ้งแล้วกลิ้งแล้วนี่นี่ นี่ทองว่าเป็นไง โชว์ลายสักนิดนึงออกลวดลายหน่อย นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 ไหนอีก
เอา เอา นี่เอา
ดูดูดู โอ้โหโอ้ ดูไปหลบลุงครับ อยู่ฝั่งโน้น ถูตัวฝั่งโน้นอีกแล้วเนาะ
ปองมานี่เป็นนะปองมาเนี่ย
โอ้โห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  โห ดูทอง โอ้ ไปทางไหนอีกโอ้ ไปแล้วไปไหนนั่น ไปแล้วไปแล้วโอ้ เอาไงทอง เอาไง โชว์ลายแค่นี้เหรอ โอ้ดู เดินสวนสนามหรือว่าไงเนี่ย พี่ป๋องชักจะเวียนหัวแล้วทอง ลุงเองจะเวียนหัวแล้วเนี่ย โอ้โดนดินโดนดิน ลุงป๋องว่าโอ้ทองเอ้ยหยุดเดินสักทีเถอะเวียนหัวแล้วโอ้ หยุดก็ได้นี่ถูตัวก่อน ขอขัดตัวสักหน่อยหนึ่งนะ นี่ดูดู ดูดู ดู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 ทองมันทำ ดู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  ดู จะมุดเขาอย่างเดียวเลยครับดู เต็มที่ไปเลยทองเดี๋ยวเขาก็หลบเองก็ล้มนะทองเลย ดูดูดู ดูความสนของทองนะครับ ดูความสน เห็นเขาเล่นดินก็เล่นตามเขาเนี่ย ดู ดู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  ดูดูดูขาหลังถุงทองเมื่อกี้ โนโนไปถูตัวโอ้โห แบบเต็มแรงเลยนะครับเมื่อกี้ ไปเอาไปเล่นดินอยู่ด้านหลังนะครับโน่นโน่น โน่นโน่นนอนแล้วนอนแล้วไม่โน่นโน่นหลบกล้องนะครับโน่นโน่น โน่นเห็นแต่ก้นไวๆโน่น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 ดูดู ดูดูดู อยู่กับลุงโอ้โหได้ยินเสียงสิบล้อแล้วไม่เราดูอาการจะยังไงโอ้โอ้โอ้ยังไม่ได้ยินหรือว่าไง โอ้โอ้อาการยังเฉย <coughs> โอ้สงสัยไม่กลัวนะครับอยู่กับคุณลุงนะครับเนาะ ดูก้น <laughs> ก้นมีแต่อะไรเนี่ยดูท้อง โอ้ ได้ยินแล้วได้ยินยังได้ยินยัง ยังไม่สนใจนะครับแม่โอ้ชิลมากนะครับถุงทองปกตินี่แต่หมุนติ้ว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 โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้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  เฉยนะครับใจอยู่กับคุณลุงนะครับไม่กลัวเลยดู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 ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 โอ้โอ้ โอ้ ลุงว่าโอ้ทองดูลุงเป็นตัวอย่างสิ นี่ นี่ทองว่าอู้จิ๊บจิ๊บทองแค่โชว์แสดงเฉยๆ นี่ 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 นี่มานาทีนี่ นี่ ดูดูดู ปองก็พุ่งกลางเลยนะครับกลับมาจากแห่นะแม่ ทองก็เดินสวนสนาม เดินไปเดินมาพี่ปองก็นี่ ไปไหนทอง โอ้หยุดเล่นเลยเหรอทอง อิ่มยัง ดูดูดูทำอะไรทำอะไร โอ้เล่นโคลนเล่นโคลนเล่นโคลน ทองเอ้ย ไปแล้ว <laughs> ลุงปองว่าทองเอ้ยหยุดเดินได้แล้วลุงเริ่มเวียนหัวแล้ว ดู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 ทองทำขาอะไรกันโอ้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 ดูดูโอ้โอ้โอ้ โอ้ดูดูดูขาทองทองโอ้โอ้โอ้ โอ้ไอ้ทอง นี่ เดี๋ยวเอาก้นทำอะไรกับลุงเงิน นั่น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  อยู่ฝั่งนู้นไม่เห็นนะครับ เล่นดินฝั่งนู้นครับ ถ้าเราไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาก็หยุดเล่นนะครับถุงทอง นี่ดู ผมก็เหมือนเสานะครับ <laughs> ยืนให้ถุงทองถูเล่นนะครับนี่ ดู นี่นอนแล้วนอนแล้ว เอาแล้วนี่โชว์ตัวเต็มที่แล้วทีนี้ นี่ ทองบอกว่านี่ ได้เวลาทองเอาจริงแล้ว นี่นอนเล่นเป็นไร ไม่กลัวหรอกอยู่กับลุงวันนี้นี่นอนโชว์เลย จะนอนไม่นอนเอ้ยอย่า นี่อย่านี่ ท่าของ <laughs> ท่าทุ่งทองแต่ละท่า นี่ ครับ ดู ลุกไม่ได้ครับลุกสองหนุ่ม <laughs> หันทามเลยครับนี่จะเอางาจิ้มไม้จิ้มฟันไปเล่นอะไรเขาแล้วเนี่ย ทอง ทองมันร้ายนะแม่ นี่ทองไม่ได้ทำอะไรนะทองไม่รู้เรื่องไปดีกว่า นี่หันก้นให้แล้วนู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทองไม่รู้เรื่อง ผมไม่เกี่ยวนะไปแล้วนะนั่นไปดึงหางเขาแล้วนะ ทำอะไรทอง โอ้ไปอยู่อะไรตูดเขานั่นไปดมขี้เหรอ นั่นไปถูตัวนะโอ้ มาแล้ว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 นี่ ทองไม่เกี่ยวนี่ปั๊บ นี่ดู ดูทองเป็นไงอาการเป็นไง เดินขี้ครับ ไปแล้ว สบายตัวแล้วไปดีกว่า นี่ชวบ มาทางนี้บ้างชวบนี่ นี่ชวบเงียบเงียบ นี่ ชวบเหมือนเล่นซ่อนแอบนะครับตรงๆแวบนี่ โผล่ทางนี้ที่โผล่ทางนี้ที่ครับพี่ป๋องเริ่มเวียนหัวแล้วครับตอนนี้ ดู ดู ดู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  นี่ดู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  ดูดูดูไปทำตูดอะไรไปทำอะไรเข้านั่นนั่นนั่นโอ้เห็นแต่งามาแล้วโอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวเล็กๆไม้จิ้มฟัน นักเลงครับ <laughs> ดูซนสุดๆนี่ ดูของขาหลังครับดูขาหลังเริ่มไขว้แล้วครับใจจะเมื่อย ท้องนี่แบตเต็มครับแบตเต็มพร้อมป่วนเต็มที่นะครับ แรงยังเหลือเยอะ นี่ พกความป่วนมาเยอะนะครับ นี่ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ สองหนุ่มของเราด้วยนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ